No matter what people want you to believe, don't ever turn back on your dreams. It's all in your hands, a change is near. Close your eyes, listen, the sound is so clear. Gotta love one another. Yeah. Gotta love, gotta love, gotta love one another. Speak up, stand tall, our voice has woken. Rise up, love all, heart wide open. Gotta love, gotta love, gotta love one another. Got to love. Gotta love, gotta love, gotta love one another. Gotta love, gotta love, gotta love one another. Gotta love one another.
สวัสดีค่ะ พี่นกจากร้าน RealhairByNok นะคะ พี่นกรับประกันเลยว่าลูกค้าจะได้เส้นผมสวยแท้ 100% ทุกเส้น เมื่อต่อแล้วลูกค้าสามารถดัดยืดย้อม ลูกค้าเข้ายิมได้ ว่ายน้ำได้ สีผมสวยเป๊ะปัง ดารายอดนิยมหลายท่านก็ไว้วางใจใช้บริการกับพี่นกค่ะ พี่นกการันตีด้วยประสบการณ์การต่อกว่า 15 ปีค่ะ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูในเว็บไซต์พี่นกได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ขึ้นให้อยู่ตรงนี้ ลูกค้าสามารถ book วันเวลากับพี่นกได้เลยนะคะ ขออย่างเดียวนะคะ ขอให้นัดวันเวลาเข้ามา เพราะว่าพี่นกคิวค่อนข้างแน่น แล้วก็ทำเองทุกคนเลย ถ้าลูกค้าไม่ได้นัดมานี่จะไม่ได้ทำนะคะ